สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ค่ำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม มาแล้วท่านผู้ชมนะครับพี่เขยบ่าวเฒ่ามาจากโรงพยาบาลแล้ว นะครับพี่สาวกับตุ่มโฮมกันอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมอยู่ในบ้าน นะครับ อาการก็ดีขึ้นแล้วหมอให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับท่านผู้ชม พูดแล้วครับพี่สาวเอา นะครับ จะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับเจอกันทุกเย็น ทุกค่ำเหมือนเดิม นะครับ เอ่อพาไปชมไปเบิ่งน้ำกันนะครับวันนี้ จะได้เมนูหยังนะครับท่านผู้ชม บ่าวเท่าจะลงนะครับชุดล็อกบัวใหญ่นะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมเอาจังเข้าไปชม ไปฟังน้ำกันนะครับ อยู่ในครัว นะครับ ไปเบิ่งน้ำกัน นะครับ เจ๊อยู่ในครัวนะครับ <coughs> สวัสดี ยามเย็นครับเจ๊
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเสียมาเขากับไล่
ฮะ
กำแพงกันเลยเจ๊
เสียบ่
เสียมาเขากับไล่กำแพงเลย
เข้ากันเนาะบ้านเฮาเนาะอืม
เออ เอาครับเจอกันทุกเย็นเหมือนเดิมกับเจ๊กิ๊บเก๋
ค่ะ ค่ะ
เจ๊คนสวยโอ้มันนี่ขึ้นหน้าตาสดใสเลยเจ๊
ฮะ
อืม
โอ้ยมันสีแดงซื้อดอกบ้าวเฒ่าถ้าใส่เสื้อคืบหนากะเลีย
เป็นบ่ เออ
ค่ะ
แต่ว่าอากาศร้อนเนาะ
ฮ้อนแห้งมื้อนี้
เมนูอย่างเจ๊มาเนี่ย
ผัดกระเพรา
ที่เห็นสั่งบ่าวเถาหุงเขาหุงเขา
หุงข้าวเจ๊จะผัดกระเพราแล้วก็ไข่ไข่ดาวกับท่านอันซีเฮ็ดอีกอยู่ดอกมันอันนั้น
ไข่ดาวสุกขวดนะพี่น้อง
เดี๋ยวมันย่างอยู่ตาวินั่นมักซ้ำนี่เดี๋ยวสิทอดให้เบ้าเท่า
เออ กะเพราหมูสับมื้อนี้ลงตลาดก็ได้
แม่น
สั่งเนื้อให้เขาจะบดให้ท่านผู้ชมเนื้อหมู
เอาเจ๊ก็สั่งข้อหมูย่างมาอยู่ดีว่าบ่นั่นกะเซียนย่างเนื้อว่าสั่นแต่วินว่าบ่าวเท่าซื้อหมูมาให้ผัดกะเพราว่าสั่น
บอก อืม อืม อ่าเป็นหมูท่านผู้ชมให้เพิ่นบดให้
ขอย่านเจ้าศูนย์แหม่เบ้าเท่า
บ่ฉุน หุงข้าวไว้แล้วเจ้หุง หุงหุงหม้อมาเลยเลยพี่น้องหม้อบักไง
เฮ็ดรสจัดๆนี่จังมัน
รสจัดจัด อืม
อ่อนซ่อนโคกบ่พุ่น
<laughs> เอากินเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม
อยากจะบ่าวเท่าละ
กะเพราหมูสับ
แม่น
อ่า โอ้ กินท่านผู้ชมกินฉุนกินฉุน
เฮ้ยบ่าวเฒ่าอยู่บ่ได้
อ่า เขาก็ใกล้จะสุกแล้วเจ๊
ค่ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวเจ๊เฮ็ดแล้วเดี๋ยวเจ๊สิเฮ็ดอันนั้นให้ไหมดอกอันนี้อันสุกหน่อย
อ่า กลับเขามาคำบ่มื้อนี่
ฮะ
เลยกลับเข้าบ้านมาคำบ่พุ่มพู
พ่อพุ่มพู พ่อพุ่มพู
อืม ฝันดีบ่หรือจังได
ยังเลยบ่าวเฒ่า
อืม
ยังยังยัง
บ่ฝันถึงวันนี้
จังวะ
อืม จะบอกเลขเลขรถอีกบ่ อู้กิน
ถ้าละฝัน
กินฉุนท่านผู้ชมกินฉุน
นอนอีกจะขึ้นสองขึ้นก่อนบัดทามีโมเมนต์ดีๆเดี๋ยวสิบอกบ่าวเฒ่าเป็นคนแรกเด้
อืม นอนจะขึ้นสองขึ้นท่านผู้ชม มันก็ออกก่อนก่อนแล้ว
เออแม่น
<laughs> เมื่อนี้ก็เมื่อนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วพี่น้องนอนอีกสองขึ้นสิบห้าสิบหกมันก็ออกแล้วตัวเจ๊
แม่น
อืมเอา โอ้ กะเพราหมูสับ
แม่นค่ะ
กับไข่ดาว
แม่นค่ะ
อืม
โอ้ยบ่าวเฒ่าเจ้าอยู่บ่ได้ดอก
เอา เจแล้วผัดก่อนท่านผู้ชม นะครับเอาเดี๋ยวเราจะพามารับชมนะครับผมคุณปุ้ย บัวใหญ่นะครับ ล็อกนะครับชุดล็อกเก้าคู่ได้ท่านผู้ชมเด้อ
โอ้ยบ่าวเฒ่า
งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่า <coughs> พามาเบิ่งนะครับชุน นะครับอยู่ในครัวบ้านเจ โอ้นะครับกินฉุนเจผัดกะเพราเดี๋ยวจะไปเบิ่งตอน แล้วน้ำกันนะครับท่านผู้ชม คุณปุ้ยบัวใหญ่ส่งมาให้แล้ว นะครับเพิ่นบ่ค่อยสบายนะครับเอ่อก็เลยว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวจะลงให้ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชม ล็อกบัวใหญ่นะครับงวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นเพิ่นถือว่าแม่นอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเด่นเก้า นะครับแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะครับมีเขามีหลุด นะครับเอา งวดนี้ลงไห้คือเก่านะครับเพื่อผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งเมนู เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเอาหม้อเขาไปนำท่านผู้ชม นะครับเพิ่นให้มาเด่นเก้ากับศูนย์นะครับรองแปด นะครับผม เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับอันนี้ชุดชุดเน้นชุดเด่นนะครับผม ตัวรองแปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า นะครับ อันนี้บนล่างได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เอา นะครับ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับผู้ใดมักนะครับ ก็ถือว่าตัวเด่นเพิ่นกะ เด่นเก้ากับศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับเอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปยกหมอเขานะครับไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ไปกินข้าวแลกน้ำกัน อู้อยู่ในครัวแล้วผัดกะเพรากินฉุน นี่ครับ เอาข้าวก็ยังท่านอีสุกท่านผู้ชม ข้าวยังไม่สุก เต็มหม้อนะครับ เอาเดี๋ยวข้าวสุกก่อน เดี๋ยวยกไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผม มาท่านผู้ชม ยกหม้อเขามาแล้วสุกบ่บ่นี่เจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าสุกแล้วล่ะ
บ่าวเฒ่าหุงมาผาดดอกวิ
ท่านผู้ชม เขากำลัง บีดพอดี
ก็ดีบ้านเฮา
พอดีไว้เจ
แม่ม
เอา เจกับพัดเรียบร้อยกะเพราหมูสับโอ
หมูสับบ่ได้ผัดเบิดที่บ้านเฮาแม่หมูบ่กินน้ำเฮา
้ อืม
มีกี่เฮากินสองคน
เป็นกลับแล้ว
เรากินไปแล้ว
กะเพราหมูสับไข่ดาวห่อยังไงนะ
ห่อสมป่า
สมเปล่าเจ
ค่ะ
อืม ซื้อมาแต่ใส่
ซื้อมาแต่สว่าง
โอ้ เอาคือหอยไงเบิ่งเบิ่งหอท่านผู้ชม เบิ่งหอแล้วก็เบิ่งข้างในได้บัดเนี่ย
มาเบิ่งนั่งได้ได้เบาเท่าละ
เบิ่งข้างใน
แต่เดี๋ยวตนผู้ซื้อยังว่าละ แต่พอแซ่บดิ
อืมเป็นแต่แสบของเจ้าอยู่
เจ๊กินแบบบ่ต้องไปทอดไหมเนี่ย
กินดิบๆเลยป่ะเจ
แม่นแซ่บ
อืมสมปลา
ไม่ไล่ออก
เอาเจตัก มาท่านผู้ชมมาไม่กินข้าวน้ำกันนะครับ นี่แหละครับผมย่างไปบ้านเมื่อกี้เนี่ย
พอดีพอดีเลยเบาเท่านี่
อ่า พออยู่ในครัวน้ำเจบ่ไหว
โอ้ยศูนย์
กินฉุนคัก ถามว่าฉุนกับว่าเป็นผัดกะเพรานะเจเนาะ
แมน
เอาคือตักหน่อยแท้ละเจ
โอ้ยพ่อแล้วกินหลายๆถอมันอ้วน
แม่หมูเพิ่นมาเพิ่นกลับแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่
กลับแล้ว
อืม ไปกินกัน สองคนตะวินกินที่หลังเอาแคปหน้าจออีกรอบนะครับล็อกบัวใหญ่นะครับสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เพื่อนเฮเดนเก้ากับศูนย์ครับรองแปดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้านะครับหลักเก้าหลักศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าอันนี้คือหกคู่ชุดเน้น
อืม
นะครับรองคือแปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า
พอดี
นะครับอ่าไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับบ่มักกระเบิงไว้ซื้อๆนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เด่นเก้ามาเก้าอยู่เพิ่นจับให้สี่เก้าออกหาเก้า
เด่นเก่ากับศูนย์ธรรมคืนนครพนมแถวบ้าวเทา
นครพนมกับเก้าศูนย์ ศูนย์สาม
ตัวเด่นไหม
ศูนย์ห้าก็ตรงกันนี่เจเพิ่นให้ศูนย์เอานครพนมมีศูนย์สี่บ่
แม่นค่ะ บ่
มีศูนย์สามศูนย์ห้า
ค่ะ
ศูนย์เก้าเนาะ
แม่น
ศูนย์เก้าตรงกันอืม
แม่น
เอาแคปหน้าจอ นะครับเบิ้งไว้ก็ได้ท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็นชุดบนล่างนะครับเน้นตรงๆแต่ว่าเพิ่นให้กลับตัวไว้น้ำผู้ใดผู้ใดอยากกันนะครับแต่ว่าเน้นตรงตรงตรง
ค่ะ
น้ำลายไหลหิวเขาแล้ว
แซ่บที่บ้านเขาแซ่บเลย
แซ่บป่ะเจ
มันกรอบดี
อืม จังหวะอยู่ในครัวน้ำเจบ่ไหวกินฉุน
อืม มันฉุนเอ้าคือบ่เปิดพัดลมบ่ฮ้อนบ่
อืม เอาลอตเตอรี่หลายๆบ่เลยเจ
เนี่ยอยู่ร้อยกว่าใบ
ได้ก็ใบ แต่ว่ามีเพิ่นผู้เพิ่นสั่งให้เบิ่งให้อยู่ท่านผู้ชม
นี่ร้อยกว่าใบ
เอฟ ซี จากอิสราเอลนะครับ
เอ้าก็จะเอาอีกบ่
<laughs> จากจากจะเบิ่งตัวใดเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นฝากให้เบิ่งให้อยู่อืม
อืม
เอาเจคือไปกินส้มปลาคือว่าแซ่บ
อาจจะว่าเจ๊สิกินดิบ
เอา
เป็นบางครั้งเด้
ส้มปลากินดิบปลาแซ่บด้วยท่านผู้ชม แบบส้มปลาโอ้ครับ
อืม
อืมปลาเบิ่งหอ เบิ่งหอแกออกมาแล้วก็ชิ้นแน่อยู่
มาเหรอ บ้านเขา
จักจักบาทละเจ
สิบบาท
สิบบาทโอ้พอกินอยู่ นะครับพอกินอยู่
บ้านเขาจะบ่ให้ไปทอดเลยแซ่บ
แซ่บมันบ่
แม่น
อืม ซื้อมาแต่สว่างเด้
กินกับข้าวสวยจะแซ่บ
อืม เอาตักเข่าก่อนท่านผู้ชมนะครับ มากินข้าวน้ำกัน
อืม ก็จะเอาหน่อยหลายเจ๊ได้ประกาศตักให้
เอา โอ้เป็นยังครับนี่พี่น้อง ดีดปุ๊บก็มาปรับเลยดิเจ
หอมอยู่ค่ะ
อืมผมยุนบ่
มันหอมอยู่
ว่าจะถามมันท่านเดมผมปะได
ก็ดีละเจ๊ว่า
อืม พอดีบ่
ค่ะ
มาท่านผู้ชมมา
เนี่ย
ทั้งคุณบ่มามาแม่ทั้งคุณนะ
ไม่เอา
อืม มามากินน้ำกัน
มาซิม
<laughs> ซิมปลาส้ม
แล้วไหนโจ้ซิม
อืม เจให้กินมันเลยเอาเจบ๊อบฮอนมาเปิดพัดลมทั้งคุณ
บ่บ่เป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวก็เจ๊จะไปซิม
อืม
แซ่บ
แซ่บประสัน ที่แรกบ่าวเถาเห็นหอยยังไงนึกว่าเขาต้มมัดว่าคือหอยไงแต่
กินบ่เป็นดอกแต่ว่าเจ๊มันมากินมื้อเช้านี่คือสิแซ่บๆแม่น
มันแซ่บดิเจ อืม
กินแล้วก็สวยก็แซ่บ
อันนี้บ่าวเถาเน้นเจเพิ่นว่าเอาไข่ดาวบ่สุกนะครับไข่ดาวไม่สุก
เนี่ย ของสามีสุกแล้วนะ
อืม เอานะครับเจเพิ่นก็ยังท่านได้ฝันนะครับท่านผู้ชม
อืมยังบ่ฝันอยู่
แต่ว่ากับโบแน่เด้ทะเบียนรถเจเนาะ หกห้าก็ตรงๆหกห้าเก้าศูนย์
ค่ะ
หกห้าห้าเก้าโอ้
แม่น
อืม
สามตัวหน้า
จังว่าเจแล้วแต่ งวดสองงวดที่ผ่านมาผมก็ว่าฝันเห็นแต่เกี่ยวกับรถด้วยเจเนาะ
แม่นฝันฝันเห็นตลด
เออ
ก็ไปหน้ามาหลัง
งวดเมื่อกี้
วนเวียนได้อยู่นี่ล่ะ
งวดเมื่อกี้ก็ถามเจได้ว่าเจจะบ่ออกทะเบียนรถเจบ่ออกอีหลี
ก็เฮาก็เว้ากันอยู่เนาะ
เอาบ้าวเฒ่ากินข้าวกันท่านผู้ชมนะครับพอกันคลิปหน้า
แซ่บ
นะครับขอบคุณอ่า อ่าคอมเมนต์นะครับ Happy Birthday เจเด้อนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่านะครับเพิ่นอวยพรเพิ่นอวยพรให้หลายหลายเจ
ขอบคุณย้อนหลัง
เอฟ ซี
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ